สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ นี่ก็วันที่19นะพี่น้อง ตอนนี้ก็5:46แล้วมื้อนี้ก็มาหามิ้มคือเก่าแล้วจ้า คลิปก็สิบ่ค่อยได้ลงนะพี่น้องมันกำลังเกี่ยวข้าวโพดอยู่ กำลังสิกลับบ้านแล้วคลิปก็บ่ค่อยได้ลงโทรศัพท์ข่อยห่างเครื่องใหญ่นี่ก็เอาเครื่องน้อยถ่าย ภาพก็สิบ่ชัดจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มิ้มจริงๆมันบ่แม่นหนามันดอกพี่น้องมันก็สิส่งหายากเลยจักหน่อยแต่ก็ น้ำยางมันทันได้ออกดีแหมหาพอได้มีเงินใส่พอได้อันนี้แหม พอได้มี <laughs> เงินใส่ซ้ำมัน ไม่หยังบวม จักเว้าอีหยังดอก ข้อยก็อยากลงคลิปที่พี่น้องคลิปมันไปรับน้องพีชน้องพีชไปโรงเรียนมื้อแรกนะ อันโทรศัพท์ข่อยเปิดบ่ติดเครื่องนอกแล้วพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์บุ้มก็ชาร์จแบตบ่มีแบต แต่บ่ลงคลิปหลายแล้วพี่น้องสิถามหาแล้วว่าไปไสอีก เงินก็แฮงบ่มีแต่มีแต่แนวมาห้าง กำลังสิขี่รถกลับแล้วนี่ นี่รถเพิ่นนั่นเกี่ยวอันนั้นเกี่ยวข้าวโพดเพิ่น บูมมันเห็นหางหมิ่มอยู่ไสบุเขาก็บ่เห็นน้ำมันดอกอีใดบวม
งาหนามเนาะมันจะงาหนามเนาะ
อยู่ไส อ้ายต้นน้ำพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ ต้นน้ำ ภาพอาจสิบ่ชัดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าข่อยเครื่องละพันฝาหลังก็ออก แล้วพี่น้องสิถามหาว่าถ่ายสู่เบิ่ง ถ้าบ่ชัดจังไดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถ้าข่อยได้มีเงินซ่อมก่อน ตายมิม
เนี่ย
เอามันคือว่าคือมิมตายแม่มันเถอะดำปื้อๆอยู่ มันกำลังสิเกี่ยวแล้วนะ
ขาให้ขึ้น
เกี่ยวข้าวโพดอยู่ ถ่ายตัวเนาะ
เราไปตัดไม้กอกัน
เออว่าสิบ่ถ่ายแหละพี่น้องคลิปมื้อนี้ โทรศัพท์ก็บ่ประกอบ <laughs> โทรศัพท์เครื่องละเท่าไหร่วะ999 บาทวะ <laughs> เครื่องละพันของวีโก้ น้องเห็นบ่ห้างมันนั่นแหละ ดำๆใส่กับอันนี้ร่วมกันนั่นแหละ เดี๋ยวบูมหาแนวมาก่อก่อนจ้ะพี่น้อง เอาไว้ก่อน นี่พี่น้องมันเป็นต้นน้ำจังซี่แม่นนี่แม่ สิขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ลองขึ้นแล้ว น้ำมันหลายแม่เพิ่นแม่ มันจะงาน้ำแม่ เลยสิได้หาไม้อัน ก่อเอา ก็ได้ส่ำนั้นล่ะพี่น้องได้ห้างน้อยห้างหนึ่งก็บ่มีลูกดอก ห้างนั้นก็สิได้อยู่20ก็สิถุงนั้นก็สิขายแต่30 บาท ที่จริงมันบ่แม่นหน้ามันดอกพี่น้องมันหายาก บ่คือหาตะกี้เกาะงานนี่แม่โอ๊ยบ่ได้เจ้าข้างสิห่างบ่จักพี่น้องเอ้ย โอ้ยห่างๆซะเนาะ ไปหาไม้มาเกาะเอา ขี่รถไกลเอาหนูหนูหนู พี่น้องหาไม้เกาะเอา พอสิกลับบ้านแล้วบูมันชี้กายมันก็เลยเห็นพอดีก็เลยได้แวะมาเอาซั่นเด้ พี่น้องออกแม่มันออกเบิดแล้ว หาวิธีดึงออกมานั่นแหล้ว ถ้าดึงหาออกมาได้ก็ได้อยู่เด้พี่น้องเป็นหันงาตายแหม แต่ว่าน้ำหลายหลาย
ขึ้นบ่ได้หักให้นั่นเนาะ
ขึ้นบ่ได้อีกคือเก่าน้ำก็หลายพี่น้องเอ้ยอยากได้ก็อยากได้ หมู่บ้านนี่ได้หาได้ ขายสองห้างจ้ะพี่น้องห้างนิดหน่อยได้อยู่120เมื่อวานนี่
บ่หักว่ะ เอาบ่ได้แล้วเนี่ย ที่ไหนวะ
ถ้าบ่หาก็บ่มีเงินพี่น้อง หานี่พอได้ค่า น้ำมันค่าซื้ออย่างอื่นเนาะกินไปหากรีดยางไหม ซื้อยาเส้นซื้อกาแฟไปซั่นแหล้ว ไปหยังบุ๋ม แต่ก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย ให้บูมหาวิธีเอาก่อนจ้ะพี่น้องมันเป็นตลกลงไปจังซี่น้ำจังซี่นะ คลิปมันสิยาวโพด ตกแล้วพี่น้องขาดเครื่องเลย <laughs> ลงในน้ำเบิดแล้ว มันเอายากหลาย <laughs> อันนั้นงามันน่ะ เดี๋ยวบูไปเก็บเอาอยู่นะห้างมัน น้ำหวานลงน้ำอุ้ยบ่ได้เอาไปให้ย่าเนาะ
เอาใส่กัน
น้ำมันลงไปพุ่นแล้ว
บ่คุ้มค่าจอดหรอ
<laughs> มันเอายากหลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้าขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามอะไรวะ583คนสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปบ้านก่อน